ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาลองรถปั้นให้ดูครับ ลูกห้าจุดห้าครับ รถเป็นรถของเพื่อนครับ
ไปก็ได้ด้วย ว่าว่าจบนี่ มีตำรวจลงอ่ะ
มีดี
เราขออนุญาตได้ไหมเออขออนุญาตแล้วแหละ โอ้โห มันไปออกตัวไกลเกินอ่ะมันไม่เห็น
อ่า
ไม่ไม่เห็นช่วงรถ รถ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  รถรถ